ใครที่กำลังมองหาบ้านทางเขตสายไหมต้องหมู่บ้านคาซ่า วิลล์ วัชรพลที่เป็นห้องบ้านเดี่ยวสี่ห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถ เดินตรงเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอห้องโถงขนาดใหญ่และห้องน้ำชั้นหนึ่งแบบนี้ให้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นห้องครัวแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อย built-in ให้ด้วยนะคะ แถมหลังนี้มีต่อเติมครัวไทยด้านหลังยาวแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมยังมีห้องเก็บของขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นมุมซักล้างก็ได้นะ เราไปดูที่ชั้น สอง กันต่อเลยค่ะ ชั้น สอง ตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนขนาดใหญ่แบบนี้มีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ สอง ด้านเลยนะคะ เดินตรงถัดมาฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขนาดกว้างมากๆ และต่อมาจะเป็นห้อง Master Bedroom ตัวนี้ห้องใหญ่มากๆ เลยสามารถวางเตียง king size ขนาด สอง เซตได้อย่างสบาย ที่สำคัญบ้านนี้นะคะ สาวๆ ต้องชอบมากๆ เลยเพราะมี Walk-in Closet ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ และมีห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมพื้นที่รอบบ้านนะคะ โดยพื้นที่ใช้สอยหลังนี้จะอยู่ที่ สองร้อย ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ดินกว่า เก้าสิบสาม ตารางวากันเลยค่ะ และหลังนี้ยังมีห้องสำหรับทำงานหรือ work from home นะคะ ใครที่ไม่ได้ work from home ก็ทำเป็นห้องรองรับแขกได้เลย ใครดูแล้วสนใจสามารถทักมาสอบถามขอดูบ้านเพิ่มเติมก็ได้นะคะ